นายกรัฐมนตรี เศรษฐา รับปากแก้ทันทีค่าไฟแพงสี่เดือนแรกเป็นรัฐบาลส่วนลดกี่บาทขอให้ใจเย็น ยังบอกตัวเลขตอนนี้ไม่ได้ไม่ทราบ ลุงป้อม ลาออกสส รับคุยโทรศัพท์แต่ไม่ได้เจอตัวจริงคิดไว้จะชวนรับประทานอาหารที่ทำเนียบวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกล่าวภายหลังลงพื้นที่พร้อมทีมเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยรับฟังปัญหาประชาชนและภาคเอกชนโดยนายเศรษฐาทวีสินพร้อมทีมงานเดินทางจากพรรคเพื่อไทยโดยรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที จากสถานีเพชรบุรีถึงสถานีสุทธิสารและยังพบปะประชาชนและผู้ประกอบการค้าร้านอาหารในพื้นที่ตลาดเมืองไทยภัทระโดยมีประชาชนรอต้อนรับอย่างเนืองแน่นนายเศรษฐากล่าวว่าการลงพื้นที่วันนี้มารับฟังปัญหาเรื่องค่าครองชีพค่าพลังงานและแก๊สหุงต้มรวมถึงค่าไฟที่จะทำให้ต้นทุนในการประกอบอาหารแพงขึ้นจึงต้องแก้ปัญหาที่รากฐานเมื่อวานนี้ได้หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกก็จะหารือทันทีส่วนจะลดค่าไฟลงกี่บาทนั้นขอให้ใจเย็นใจเย็นยังไม่สามารถบอกตัวเลขตอนนี้ได้ส่วนปัญหาเรื่องการโดยสารรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่มีความแออัดจะเพิ่มตู้โดยสารหรือไม่นั้นขอดูว่ามีปัญหาอย่างไรบ้างรวมถึงราคาค่าโดยสารที่จะสอดคล้องกับการใช้ชีวิตของประชาชนแต่ในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนตู้โดยสารอาจจะน้อยทั้งหมดจะต้องพิจารณาไปเป็นองค์ประกอบรวมแม้จะบอกว่าเป็นนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยแต่ก็ต้องหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อดูงบประมาณโดยรวมส่วนจะ ยี่สิบ บาทตลอดสายหรือไม่นั้นก็ต้องไปดูและหารือกันอีกครั้งนายเศรษฐายืนยันว่าการลดค่าไฟนั้นสามารถทำได้ทันทีภายในสี่เดือนที่เข้ามาบริหารเข้าใจโจทย์ว่าต้องการเท่าไหร่แต่จะพยายามสุดความสามารถหากบอกตัวเลขไปวันนี้จะผิดเพี้ยนไปจะถามกี่หนก็ยังคงตอบแบบนี้ส่วนกรณีการลาออกของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจากสสบัญชีรายชื่อ เป็นเรื่องส่วนตัวไม่ทราบว่าจะลาออกเพราะสาเหตุใดกับพลเอกประวิตรเคยคุยกันผ่านโทรศัพท์เพียงนิดเดียวและไม่เคยเจอกันเป็นการส่วนตัวแต่ตั้งใจว่าหากเข้าทำเนียบรัฐบาลแล้วจะเชิญมาร่วมรับประทานอาหารวันนี้มาลงพื้นที่มีนางนวลพันธ์ล่ำซำมาต้อนรับและรู้จักสนิทสนมกันดีเมื่อถามถึงมาดามแป้งเป็นตัวเต็งสมัครนายกสมาคมฟุตบอล ส่วนตัวรู้สึกว่าใครจะไปแข่งก็คงถอนตัวหมดตนรู้จักคุณแป้งมานานได้เห็นถึงความทุ่มเทและมีกำลังใจให้วันนี้มาอยู่ภาคการเมืองแล้วก็ไม่ควรไปชี้นำและระหว่างเดินลงพื้นที่มาก็เจอตำรวจชั้นปฏิบัติงานหลายคนก็มีโครงการจะแก้ไขหนี้สินของข้าราชการตำรวจและจะรับไว้เป็นมาตรการสำคัญในการช่วยเหลือเช่นเดียวกับประชาชนที่มีรายได้น้อยก็ต้องได้รับการดูแลและเตรียมที่จะพักหนี้ธกส.ชั่วคราวเพื่อให้ฟื้นฟูหนี้สินในระยะสั้น นายเศรษฐากล่าว